มารุช็อปบริการเติม Robux รับกด game pass และกดผล map ต่างๆ รับกด gem สุดคุ้ม และยังมีบริการต่างๆ มากมาย สนใจใช้บริการลิงก์อยู่ใต้คลิปนะคะเลมอนช็อปรับกด game pass map ชินโด กดเพชร map ต่างๆ เติม Robux ราคาถูก รับกด game pass กดผล และทำอื่นๆ มากมาย สนใจใช้บริการลิงก์อยู่ใต้คลิปนะคะ
สวัสดีครับ พบกับพี่แบงค์จากช่อง HolidayFuny นะครับก็คลิปนี้เนี่ยมันสืบเนื่องมาจากคลิปที่แล้วนะครับ ที่พี่ทำ stack skill ไปให้ดูนะครับ ก็จะเป็นภูเขาน้ำแข็งกับแยกล่างมีคนมาขอวิธีการตีสองหางหน่อยพี่ ผมไม่มีชินไดอาคูมาไม่มีอะไรนะ พวกซูซานโอไม่มีอะไรเลยนะครับ คือพูดง่ายๆว่าน้องเขาไม่ได้อยากได้เนตรพวกนี้เอาไว้อยู่ในกระเป๋าถูกไหมแล้วน้องเขาไม่มีบัตรไลน์แบงค์นะครับแล้วผมจะตียังไงนะครับ เพราะว่าบางคนตียากมาก แล้วถึงบางคนตีได้เอาไปฟาร์มเสร็จ ก็ยังเอาไปทำร่างแบริออนไม่ได้ ถูกไหม ต้องบอกว่าตี2หาง gen 3จนได้แล้วนะครับ หรือว่าตี1หาง gen 3จนได้แล้ว แต่ก็ยังไปเปิดร่างแบริออนไม่ได้ เพราะพอเข้าไปสู้เนี่ย มันให้เราสู้เองคนเดียวนะครับ แล้วน้องๆก็สู้ไม่ไหวนะ เพราะฉะนั้นคลิปนี้เนี่ยเดี๋ยวพี่จะมีวิธีมีคำตอบมาให้นะ การสู้กับพวก gen 3เนี่ยมันไม่ยากเลยนะครับ มันจะมีจุดสังเกตหรือว่าจุดการทำ damage ได้ง่ายๆอยู่ เริ่มต้นนะครับ พี่มาอยู่ในตัว2หาง gen 3นะซึ่งมันเป็นตัวที่ค่อนข้างจะตีได้ยากมากนะครับ หลายๆคนน่าจะรู้ดี นะครับ ก็การโจมตีของมันทั่วไปก็จะเป็นแบบนี้เนาะนี่นะ อันนี้คือ skill รองสุดท้ายนะ จะปล่อยลูกกลมๆออกมาโจมตี แล้วก็ skill ที่มีคนตายมากที่สุดคือ skill นี้นั่นเอง นะครับ skill การโจมตีของด้วยไฟของเจ้าสองหาง gen 3นั่นเองนะพอหลังจาก skill นี้ปุ๊บเนี่ยมันจะลงไปนั่ง ต้องบอกว่าลงไปนอนหมอบนะครับ ประมาณนี้เนาะเราจะจำอยู่แค่2 skill นี้หลักๆนะครับนี่ก็ประมาณนี้การโจมตีแรกๆมันก็จะเป็นวิ่งเข้ามาแล้วเอาหางตวัดตีเราธรรมดานะครับ จนพอไปเจอไอ้เจ้าลูกบอลอันนี้คือ skill รองสุดท้ายละ และอีกครั้งหนึ่งก็จะเป็น skill ไฟสีฟ้าของสองหาง เพราะฉะนั้นถ้าเราอยากจะตีง่าย ๆนะครับ อย่างแรกเลยนะครับ ให้เราออกมานอกระยะสองหางก่อน ระยะสองหางอยู่ตรงไหนเราดูได้นะครับ เราค่อยๆเดินออกมานะครับ ถ้าเป็นระยะไหนที่มันไม่ตามเราแล้ว หรือว่ามันจะ warp กลับไปที่เดิมนะครับ เราค่อยๆเช็คระยะมัน นะครับ อันนี้เราสามารถเอาไปใช้ตอนนี้เราเปิดไบริออนเพื่อไปตีกับมันเพื่อเอาร่างไบริออนได้นะ พอเราได้ร่างแล้วใช่ไหมอันนี้นี่ใครจะใช้ ร่างโหมดหรืออะไรก็ได้นะครับ ขอให้มี hitbox สูงๆเนาะ จะเป็นไซเล็กหรือว่าซูซานโอหรือถ้าใครไม่มีเลยจริงๆ อย่างน้อยเนี่ยเรามี skill อะไรที่ใช้ hitbox สูงๆ ได้ก็ใช้โจมตีได้ ถือว่ามันจะเข้าโจมตีทีละน้อยๆนะครับ อย่างที่2นะครับ เราเห็นไหมพอมันเป็นจังหวะไฟสีฟ้าที่มันใช้ปุ๊บอะมันจะใช้ไม่โดนเรา ถ้าเราออกนอกระยะการโจมตีของมัน คราวนี้เรามาดูวิธีเราตีบ้างนะครับ วิธีตีง่าย ๆเลยนะครับสำหรับไอ้เจ้าสองหางนี่นะครับ ก็คือให้เราหาระยะขอบของเจ้าสองหางก่อนนะครับ อันเนี้ยเราสามารถทำได้ทั้ง การเรียกสัตว์หางออกมาจากคัมภีร์หรือการเข้าไปในโหมดไบริออนที่ต้องไปตีสู้กับมันเพื่อเอาร่างที่4นะครับมันจะมีระยะของมันอยู่นะครับเพราะฉะนั้นนะครับเราหาระยะของมันก่อน อย่างของพี่อันนี้นะครับเราเจอระยะมาแล้วนะครับ พอเราเจอระยะมาแล้วคราวนี้เราล่ออย่างเดียวนะครับล่อมันนะครับเราจำ2 skill หลักๆเอาไว้ก็คือ skill บอลดำๆนะครับหรือว่าบอลสัตว์หาง นะครับอันนั้นจะเป็น skill รองสุดท้าย อันนี้มันใช้ skill ไฟละนี่แล้วมันจะมานั่ง พอเสร็จแล้วให้เราวิ่งเข้าไปแล้วก็ใช้แยกร่างทั้ง2อันนะครับทั้ง Multi Vanishing Clone Shadow Snowman นะครับแล้วก็ใช้ภูเขาน้ำแข็งใส่มัน ครับ อันนี้พี่ใช้ช้าไปนิดนึงนะเนื่องจากเน็ตพี่มันกระตุกไปหน่อยนะครับก็อันนี้ก็ทำ damage ได้600,000ละเหมือนเดิมนะครับเราก็รอจังหวะออกไปถ้าเราทำถูกหรือว่ากะจังหวะถูกนะมันจะได้ damage อยู่ที่ประมาณล้านต้นๆอ่ะเดี๋ยวเรามาดูแบบ skill เต็มๆกันดีกว่านะครับ เห็นไหมอันเนี้ยจะได้1.6 ล้านเห็นไหม นี่นะครับล้านกว่าๆนะครับถ้าเรากะจังหวะถูกเนี่ยมันจะได้ล้านกว่าๆนะครับซึ่งเท่ากับตอน ต้องบอกว่าเท่ากับตอนที่ skill หรือว่า bug พายุที่เรายังทำได้เลยนะครับอันนี้เราสามารถใช้ได้เหมือนกัน นะเป็นวิธีการตีง่ายๆแทน bug พายุนั่นเองนะครับ เหมือนเดิมเนาะเราก็รอนะครับคือจังหวะมันเนี่ยถ้าจะใช้ให้ได้เยอะนะครับมันจะอยู่ตรงหัวมันนะครับอยู่ตรงช่วงหัวมัน ซึ่งอันนี้เนี่ย เอ้ยอะไรเนี่ยบอล bug บอลมันกิ้งไปกิ้งมาได้ เนี่ยเราต้องใช้บริเวณหัวมันอะ ที่มันจะทำ damage ได้เยอะนะครับ นี่เห็นไหมอย่างอันนี้เนี่ยก็จะได้ล้านต้นๆนะครับก็พร้อมกับเจ้าสองหางตายพอดีก็ประมาณนี้นะครับจะมาโชว์ให้ดูวิธีประมาณนี้นะครับถ้าใครไม่มีเจ้าภูเขาน้ำแข็งหรืออะไรเนี่ยเราก็สามารถใช้ ตระกูลหรือว่าใช้ skill อะไรก็ได้ตีได้นะแต่ต้องรอจังหวะมันนั่งแล้วก็วิ่งออกมานอกระยะเนาะเพราะว่ามีปัญหาหลายคนเลยนะครับที่ไม่สามารถเปิดร่างแบริออนของสองหางเจน3ได้นะครับเนื่องจากไอ้ไฟสีฟ้าของมันเนี่ยค่อนข้างที่จะแรงมากนะครับคลิปนี้ก็จะมาบอก trick ง่ายๆเนาะว่าเราจะหลบไฟสีฟ้ายังไงให้มันไม่มาโดนเราแล้วก็ bug การตีสองหางง่ายๆนะครับ คลิปนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับเจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับ